ครับน้องพี่ครับพบกับช่อง PloyPimpeet อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มอาหารทะเลกัน แล้วเรามาแกะกันเลย
น้ำพี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบบาท ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ซื้อมาจากไหนแพรเจริญทรัพย์ครับเพจแพรเจริญทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
โอเค เราไปดูกันเล
เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
ย อุปกรณ์อยู่ไหนครับ อุปกรณ์ระวังมือด้วยครับ
เราก็แกะออกมาได้เรียบร้อยแล้ว
ต่อไป
สามสองหนึ่ง
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยเขาแพ็คมาอย่างดีมากเลยนะครับ เขาห่อใส่ถุง
เฮ้ย
ใส่
เจอหนวด
อุ๊ย
นี่
หนวดอะไร เดาว่าเป็น
ค่อยๆทีละข้าง
เดาว่าเป็นน้ำแข็ง
โชว์ก่อน
<laughs> น้องหยิบออกมาแล้วก็เดี๋ยวมาวางตรงนี้เลยครับ
ไปเอาถัง
มาวางตรงโฟมนี่เลยครับ
ค่อยๆอะไรทีละข้าง
พี่พลอยเอาเอาไอ้นั้นมาใส่ น้ำแข็ง
อุ้ย ปลา
อุ้ย ว้าวปลากระพง ทุกสิ่งเป็นสิ่งที่พ่อไม่กินเลยครับ
ไปเอากระป๋องมาลูกใส่น้ำแข็ง
หนูไม่ไหวหนู
นี่กุ้ง
เออ
ไม่ไหว หนูไม่ไหว
เออ
หนูไม่ไหว
นี่กุ้งนะ
โอ้ว้าว น้ำแข็งเยอะมากนะคะ เพราะว่า
มีปูครับ
เขาก็ทยอย
เดี๋ยวมันกระเด็นไหมล่ะ
แพ็คมา เห็นแม่ดูจากในใน ใน YouTube เขาบอกว่าแพรเจริญทรัพย์เป็น
ปลาหมึกครับ
แพรที่ทำกล่องสุ่มเจ้าแรกในประเทศไทย มีหมึกด้วย
นี่ปลาหมึกครับอันนี้เป็นหอยเชลล์
หอยด้วย โอ้ห้าร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
วางกับพื้นก็ได้พอจะได้ไม่นี่
ใช่ไหมว่ามันจะคุ้มไหม
วางได้
หนูว่าคุ้ม
คุ้มไหมครับพี่ว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
นี่เรากำลังทยอยเอา
แต่มันต้องแลกไปด้วยความเจ็บ
เอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนนะคะ
อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นหอยทั้งหมดนะครับ
มันคือหอยอะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์
เชล ฝั่งนี้เป็นปลาหมึก นี่เป็นหอย อ๋อเป็นหอย
อืม
มีปูไหม
อุ้ยซ้อนกันเลย
ปูอยู่ฝั่งนี้
มันกินกันเอง
อืมมีหอยนางรมด้วยนะใช่ไหม
มีหอยนางรม
นี่
โอ้ยน้องหล่นออก
โอ้ยมีหอย
น้อง
มา
นางรมด้วยมันหลุดมา
หลุด น้องหล่นออกมา
มันหลุดมา
นี่ปูอยู่นี่
น้องเปิดปากไว้แล้ว
นี่ปูอยู่นี่
อ่ะโอเคหยิบมาเลย
ปีแล้วจะพี่จะเอาน้ำแข็งไปใส่ทำไมเรา
ทีนี้ถ้าดูจากในกล่องก็จะเห็นกุ้ง เห็นหอยนางรม เห็นปู เห็นปลา เห็นหอยเชลล์ เห็นปลาหมึกนะคะ
มีปลาด้วย
ปลาปลากระพง
ปลากระพง
ดูสิดูตาปลากระพงสิใสหรือเปล่า ใสแล้วเปล่าพ่อ
คุณคุณ
คุณเหรอ
เนี่ย
พีทดูเป็นหรือเปล่า
มีไหมอ่ะ
น้อง
นี่มาไว้บนนี้เดี๋ยวเรียง
ปากมันแข็งเลย
อือฮะอะไรนะครับ
ปากมันติดน้ำ
เอาเลยป่ะเอาออก
อ่าเปิดหยิบมาเลย
แข็ง
พอแล้ว
หยิบมาทีละอย่างครับ แล้วโชว์ให้กล้องดูหน่อยนะครับว่ามีอะไร โอ้ว้าว ตั้งขึ้นมาเลยครับ ชูขึ้นมาเลย
อ่ะชูขึ้นมาเออให้ใครเห็นเออ เวลางานเนี่ยชื่อ
ขึ้นสูงสูงหน่อยไม่เห็นหน้าน้องเลยครับ
เออชูอ่า
โอ้โหปลากระพงตัวเบ้อเริ่มเลย เย่ มาค่ะ พี่พลอยมาช่วยน้องหน่อยเอามาวางตรงนี้
เอาวางเอาวางเออ
อ่าเราจะมาเรียงรอไว้เลยนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง อ่าถัดไป อะไรลูก
หอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์
ไม่เอากล่องสี่เหลี่ยมมาวะไม่ใช่
โอ้ยน้องจะหลุดแล้วน้องเข้าไป
น้องจะหลุดเพราะน้องขนส่งมาไกลนะคะ แม่สั่งไปตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ แล้วก็มาถึงวันนี้วันวันอาทิตย์
อันนี้น้องคนไหนเนี่ยน้องหลุดมาแล้ว
ในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ กล่องนี้
น้องหลุดมาแล้ว
กล่องนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง หนึ่งร้อย เป็น หกร้อยห้าสิบ
นั่นไงของน้องคนนี้
น้องคนนี้ เอาน้องกลับเข้าที่
อันนี้เด็กๆพี่พลอยกับน้องพีทกำลังช่วยกันเอา ออกจากกล่องนะคะ
ไม่เคยสัมผัสปลาครั้งแรก
เอ้ยไหนเหรอ
อันไหนปลา
เพิ่งเคยสัมผัสปลาเป็นครั้งแรก
เนี่ยปลาอันเนี้ย อุ้ยอุ้ยน้องจะหลุด
น้องจะหลุดเอาน้องมาใส่ น้องจะหลุด
อันนี้ น้องหายไปแล้ว น้องหนีไปแล้วหรือเปล่า
โอ้โหหอยเยอะมากอยู่นะ ที่สำคัญนี่ปลา
ว่าง
แม่ก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะ เขาให้ดูที่ตาปลา ว่ามันขุ่นหรือเปล่า มันสดก็มันก็จะ โอเค พ่อไปเอากล่องมาให้
เดี๋ยวคุณก็ใส่อยู่ในนั้นอยู่ดีถูกไหม ค่อยๆ
เหมือนจะหนักไปทางหอยมากเลย หอยเราไปทำอะไรอะหอยลา
หอยเชลล์
หอยเชลล์อบเนย
ย่างธรรมดาเลยย่าง
หอยเชลล์ย่างเนย อ้าว ปลาหมึกมาแล้วค่ะ พี่พลอยเอาปลาหมึกออกมาแล้ว สองตัว สามตัว มันหมึกคนละประเภทกันใช่ไหมไหนน้องพิมน้องพิชุนนะ ว้าว
ตัวใหญ่เลย
โอ้โห สี่ตัว โอ้โห
อุ้ย
ห้าตัว
ต้องดูดน้ำแข็ง
หยิบมาอีกแล้วห้าตัวแล้วครับ
วาง
วางไปเลย
อืม หมึกห้าตัวนะคะ
อืม
ปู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 ของโปรดของใคร
สองหน่วย
ปูอะไรเอ่ย
ปูจุด
ปูสองตัว
หอยอะไร
หอย
หอยนางรม
หอยนางรม
หอยนางรมเป็นกระปุกมา
ต่อไปกุ้ง
ข้างล่างด้วย หอยเชลล์ยังมีแอบอยู่ตัวนะ
หอยเชลล์อันนี้กุ้งนะคะ
มันชอบแอบอยู่ข้างล่างมาก
แล้ว
หมดแล้ว
อ่ะกุ้งไป
กุ้งใส่กล่อง
สองตัวเท่านั้นนะกุ้ง
กุ้งใส่กล่อง
ใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปด้วยก่อนรวมก่อนแล้วค่อยไปแยก
อ่ะพอ
ก็จะเต็มฝามันแล้วนะคะ
ปิดวางอะไรเนี่ย
ไม่เขียนไม่ทิ้งนะ
กุ้งกี่ตัวนับป่ะ
หลายตัว
กุ้งน่าจะประมาณครึ่งโลได้ไหม
หนวดมัน
หมดยังครับ หมดแล้วสรุปมีอะไรบ้างน้องพี่สรุปให้ฟังสิ
มีหอยเชลล์หอยนางรมแล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ ปลากระพงแล้วก็ปู
โอ้โห เยี่ยมเลย งั้นพี่จะเอาไปทำอะไรกินครับ
ก็ ยังไม่รู้ครับ
ไม่ โอเค ได้ครับก็ห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งเป็นหกร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าโอเคเนาะเป็นประสบการณ์เราก็
ครับ
จัดไป โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ